จงมีชีวิต ในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแค่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้เลยว่าวันพรุ่งนี้ เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม เราทั้งหลายเราต่างเกิดมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ โลก ที่สดใส สวยงามและบางทีเราว่าคืนคม ไร้ซึ่งเพียง สิ่งใด ที่ติดตัวมาดังคนทุกคนมีเพียงถนนที่ถูกเตรียมไว้เพื่อให้เราพบกับสิ่งนานาเราต่างเกิดมาเพื่อมีเวลาที่ไม่สมดุล บางคนเกิดมาก็มีต้นทุนที่วางอยู่รายล้อม บางคนเกิดมาบนความไม่พร้อม แต่เราทั้งหลายต่างก็ต้องยอมเราต้องยอมรับว่าที่เรามี ไม่ได้ต่างอะไรกับใครสักคนนั่นคือจิตใจ ของเราที่ใช้เก็บเกี่ยวความสำคัญ เก็บบันทึก ความงดงามในช่วงที่อยู่บนเส้นทางจงรักษามัน ให้ดี อย่าเก็บมาคิดจนใจบอบช้ำปรารถนา ถึงการที่เราเกิดมาอย่างพึงพอใจเรามีแค่ไหน จะไปแค่นั้น ยังคอยระวัง อย่าพาตัวเองไปรับฟังอะไรก็ตามที่บั่นทอน ใช้ดวงใจ คัดกรอง ว่าอะไรดีไม่ดีก็พอ เพียงเท่านี้เราจะสุขใจถ้าเราปล่อยวางบางอย่างให้เป็น โดยอย่าไปคิด อย่าไปสนอยู่ข้างทางถนนที่มันแสนไกล ย่อมมีดอกไม้สีสันมากมายทั้งสวยและเหี่ยวเฉา โลกใบนี้ที่มันกว้างไกล ทุกอย่างผ่านมาเพื่อเป็นเรื่องเรา บางคนผ่านมาเพื่อเคียงข้างเราแต่บางคนเข้ามาเพื่อให้เรียนรู้ แต่สุดท้ายทุกคนจากเราแสนไกลเหลือ ไว้แค่ความหลัง ความสุขล้น นับพันก็กลายเป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้เคย เกิดมี ที่ได้เคยทำให้นึกถึง ที่ได้เคย คำหนึ่งพวกเราควรจึงเก็บไว้ในใจ เดี๋ยวผมจะเล่าบางสิ่งอย่างให้ทุกท่านฟังก่อนที่เราจะต้องจากกันไปนะครับ โลกที่เราอยู่ตอนนี้สังคมที่เราอยู่ประกอบไปด้วยผู้คนจำนวนสองแบบ แบบแรกคือแบบ คนที่เกิดมาโดยที่ไม่มีสิ่งรองไม้รองมืออะไรเลยอยู่กับคำว่าอดทนอยู่กับคำว่าดิ้นรนมาตั้งแต่เด็กจนโตอยากได้อะไรคือต้องหาเองต้องไขว่คว้าเองอยากได้อะไรคือไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องไห้เรียกร้องนะ แล้วก็คนอีกประเภทที่หนึ่ง อีกคนอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่เกิดมาบนครอบ